กำลังรื้อห้องนี้ ปูพื้นไม้ ไม่ไหวเหม็นมากห้องนี้เหม็นสุดๆเลย ก็เลยจะเอามาปูพื้นไม้ รื้อออกก่อน เดี๋ยว ทำใหม่หมดตรงนี้ คนสวยของมามี นี่คนสวยมามีอ่ะลูก โปรเจกต์ ล่าสุด ห้อง laundry ห้องซักรีด ลูกสาวก็ลูกชายก็เดินให้กำลังใจกัน สำรวจ อืม ตัด carpet ออก อันเก่า
Excuse me, Cubes.
มันเหม็นมากอันเก่า นานแล้วหลายปีแล้ว แกก็เริ่มทำใหม่ เอ้า สองแสบนี่ก็ มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ <laughs> ช่วงนี้ carpet ชุดนี้ รวมๆแล้วก็น่าจะเกือบสามสิบปีค่ะ นานมากๆเลยค่ะ บ้านฝรั่งส่วนใหญ่ ห้องซักรีดเนี่ย เขาจะสามารถ เขาจะชอบใส่รองเท้าเข้ากันอะ คือบ้านทั้งหลังเนี่ย เขาจะใส่รองเท้าเข้ากัน แต่แบบไอ้ของปฏิกูลเลอะๆอะไรเนี่ย เขาจะไปรวมอยู่ที่ห้องซักรีดเนี่ย มันก็เลยเหม็นค่ะ พอไปหมักๆกันไว้นานๆ นี่สะสมมาเกือบสามสิบปี กลิ่นสุดยอดเลยค่ะ จะรื้อเอาของออกไปไว้ข้างนอกก็ไม่มีที่วางเพราะว่าบ้านทั้งหลังมันก็เต็มไปด้วยของ รื้อไปก็ทำไปกันค่ะ เราสองคน บอกตรงๆว่าทำบ้านทั้งหลังนี่กว่าจะผ่านได้แต่ละจุดแต่ละด่านนี่โอ้โหเหนื่อยมากๆค่ะ ทั้งยกทั้งยันกันเลยค่ะสองคนเรา จบแล้วค่ะแผ่นสุดท้าย carpet หรือพรมเน่าๆ <laughs> หรือเรียบร้อยค่ะ ที่คุณชายกวาดกวาดนั่นก็คือทรายทั้งนั้นเลยค่ะ คุณชายก็จะเป็นคนรื้อ ส่วนตัวเต๋าเองก็จะเป็นหน้าที่ จัดการส่วนที่เหลือออกไปทิ้งที่ขยะนอกบ้านค่ะ พอรื้อพื้นเสร็จเรียบร้อยแกก็รีบปูทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ห้องนี้ทำซักผ้าอะไรต่างๆนานา มันจะต้องรีบๆทำให้จบภายในวันสองวันค่ะ เราสองคนย้ายเข้าบ้านหลังเก่ามาได้สองปีกว่าแล้วค่ะ ก็ทำไปกันก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะไปนอนที่รถบ้านได้ทุกทุกครั้งค่ะ เราก็เลยทำไปอยู่กันไปอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะบ้านกว่าจะลงตัวเนี่ยคือ มูฟ อ่า ย้ายของไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีจนแบบเหนื่อยเลยค่ะ ท้อใจเหมือนกัน นี่ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุที่เราไม่จ้างเขาทำค่ะ เพราะว่าถ้าเราจ้างเขาทำเราต้องขนของออกจากบ้านหมดเลย แล้วก็ให้เขามาทำทั้งหลัง เราไม่มีที่จะอยู่กันค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากนอนในรถบ้าน แล้วไหนจะของอีก ขนไปที่โรงเก็บรถ ขนไปขนมามันไม่ไหวค่ะ มันเหนื่อย ก็สุดยอดคุณชายค่ะ เสร็จไปครึ่งทางแล้วค่ะ ห้องซักรีด ก็อย่างที่บอกค่ะ ทำไปก็ย้ายไป พอเสร็จได้ครึ่งทางแกก็ย้ายเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบ ไปวางให้เข้าที่ค่ะ ห้องนี้ก็จะเอาผ้าฉี่ของน้องหมา วางใส่ถาดไว้ให้เขามาเป็นห้องน้ำของเขาค่ะ เราก็จะคอยเปลี่ยนเอาค่ะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ปูพื้นไม้ก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะคะ เห็นทำอยู่นั่นคือเขาก็จะมีล็อกมาให้ บางทีล็อกมันก็ไม่ได้ตัดมา ได้มาตรฐานค่ะ ก็ยากอยู่เหมือนกัน แต่ก็ถ้าลงล็อกก็ง่ายเลยค่ะ พอเสร็จได้ครึ่งทางเราก็ย้ายของจากฝั่งซ้ายมาไว้ที่ฝั่งขวา เดี๋ยวเราก็จะรื้อฝั่งซ้ายกันค่ะ ตู้ไม้ที่เห็นนั่นก็เกือบสามสิบปีแล้วค่ะ ก็ต้องรื้อออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่ เพราะว่าข้าง อีกด้านในที่ติดกับตู้เย็นมันพังหมดแล้วค่ะ โชคดีตรงแผ่นไม้อันบนยังใช้ได้เราเลยได้ใช้ต่อค่ะ ประหยัดตังค์ไปอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำความสะอาดแล้วก็เริ่มปูฝั่งซ้ายมือของห้องค่ะ คุณชายก็ใช้เวลาปูพื้นไม่นานค่ะ ระหว่างที่เราไปทำงานคุณชายก็ติดตั้งตู้ไม้ชุดใหม่ค่ะ เพื่อรอเรามาทาสีค่ะ ทาสีไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้านี้ก็ทาอีกรอบนึง ก็เดี๋ยวรอคุณชายมาประกอบ ของก็ยังรกๆอยู่เพราะว่ายังไม่มีที่เก็บ รก ก็อย่างว่าค่ะ ห้องซักผ้าห้องซักรีดมันก็ต้องมีมุมแขวนมุมรกกันบ้างค่ะ <laughs> เต๋าทาสีเสร็จเรียบร้อยคุณชายก็จะมาติดตั้งประกอบทุกอย่างกลับคืน ส่วนไอ้เชลฟ์วางรองเท้าเดี๋ยวคุณชายจะทาสีค่ะ ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ ช่วงนี้เต๋าทำงานหกวันเลยค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เต๋าเวอร์จิเนียแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆใส่อันใหม่ อันเก่ามันพัง จากนั้นคุณชายก็จะเอาเชลฟ์วางรองเท้ามาทาเหมือนทาแลกเกอร์ค่ะ ทาให้มันสีเข้มขึ้น ก็คุณชายก็เราไปทำงานคุณชายก็ทาสีชั้น ทาสีชั้นนี้กันเสร็จเรียบร้อย เอามาติดตั้งกัน ช่วงระหว่างที่เราไปทำงานแกก็ทำงานบ้านต่อ วันหยุดเสาร์อาทิตย์แกก็ไม่ได้หยุดเลย เดี๋ยววันนี้คงให้แกทำน้อยลง ห้อง laundry ก็ จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า มันทำ เราก็เหนื่อยมากแล้วเนาะทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวตรงนี้จะเอาผ้าปิดเอาค่ะ ก็ไว้สำหรับให้สองแสบฉี่ด้วยค่ะ เพราะว่า บางทีเราก็ไม่ได้ให้เขาออกไปข้างนอกช่วงฝนตกหรือว่าหิมะลงนะเขาก็จะฉี่แถวนี้ค่ะ ก็จะ มีผ้าของเขาอยู่ตรงตรงนี้